สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ผม ไปหาเพื่อนผม นะครับ ที่ เขาทำออนไลน์อยู่เขาทำขายของออนไลน์ ได้คำแนะนำมาไม่น้อย นะครับ เพื่อนผมแนะนำมาว่าอยากให้ รีวิวสินค้าบ้าง มันเป็นสิ่งจำเป็น ด้วยการที่ผม มือใหม่ในด้านนี้เลย บอกตรงๆไม่เคยรีวิวสินค้า ไม่เคย พูดเรื่องสินค้าตัวเอง ว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงรสชาติอะไร นะครับ แต่ เพื่อนผมที่ ขายออนไลน์นี่บอกเป็นสิ่งจำเป็น ที่จะรีวิวสินค้าให้คนรู้ ให้ ผู้ซื้อได้เห็นว่าสินค้ามีดีอย่างไร แพคเกจจิ้งเป็นอย่างไร รสชาติเป็นอย่างไร นะครับ ก็ด้วยการมือใหม่วันนี้ก็ ลองดู นะครับ ดูว่ามันจะดีไหม นะครับ สินค้าของผมเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพวก บ๊วย ผลไม้อบแห้ง ธัญพืชต่างๆ ที่ เอามาแพคเกจจิ้ง ในแบรนด์คำว่าเฮยหลง นะครับ แบรนด์นี้ครับ นะครับ แบรนด์ที่เห็นเฮยหลง นะครับ อย่างที่บอกว่าแพคเกจจิ้งเนี่ย ด้วยความที่ เรา อยู่เยาวราช นะครับ มีเชื้อสายจีน นะครับ เราก็คิด ว่าเราจะใช้อะไรทำแบรนด์ต้องการสื่ออะไรให้มันเป็น นะครับ คิดไปคิดมาก็จีนก็ มังกร นะครับด้วยการที่ผมชอบสีดำ ก็เลย ตั้งชื่อว่าเฮยหลง ก็คือมังกรดำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลย ทำแพคเกจจิ้งออกมาโดยใช้คำว่าเฮยหลงมาเป็นแบรนด์ นะครับ ใช้สัญลักษณ์มังกรสีดำ มาเป็นสัญลักษณ์ นะครับ เพื่อแทน คำว่าเฮยหลง ซึ่งแปลว่ามังกรดำนะครับตามแพคเกจจิ้งที่ทุกคนจะเห็นอยู่ นะครับ นะครับนี่คือแบรนด์ของเราเฮยหลง นะครับ เราเพิ่ง สินค้าเนี่ยเพิ่งวางตลาดได้ไม่ถึงเดือนดี ไม่เดือนยังไม่เดือนหนึ่ง นะครับ นี่ก็วางขายใน Shopee และ Lazada นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็ ต้องทำตามเพื่อน นะครับลองดูว่าการรีวิวสินค้าเนี่ย ครั้งแรกสำหรับมือใหม่แบบผมเนี่ย จะเป็นอย่างไร นะครับ อ๋อแต่อย่าลืม ผมอยากขอบคุณ นะครับ ผู้ซื้อหลายๆคนที่สนใจสินค้า และเลือกซื้อหาไปแล้วนะครับ ใน Shopee และ Lazada นะครับดังตัวอย่างนี้ นะครับ นี่คือส่วนหนึ่ง หวังว่า ผู้ซื้อ ที่ สนใจ นะครับ ก็ลองเลือกหาซื้อได้ นะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้แบรนด์เฮยหลงของเรา นะครับเข้าไปอยู่ในบ้านทุกบ้าน นะครับเพื่อคนที่คุณรักทุกคน นะครับ เอาละวันนี้ผมจะมา รีวิวสินค้า ระหุกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยการที่เป็นมือใหม่เหลือเกินสำหรับผม นะครับ นี่ครับแบรนด์เฮยหลง นะครับ แบรนด์เฮยหลง เราจะมาแกะซองให้คุณดูกันเลย นะครับ ข้างบนเป็นซิปล็อกนะครับ เป็นซิปล็อก นะครับ เป็นซิปล็อก เป็นซิปล็อก นะครับ แกะออกมาก็เป็นซิปล็อกแบบนี้ นะครับ ตัวนี้คือบ๊วยซากุระเม็ดเล็ก เป็นบ๊วยที่ผมชอบที่สุด ด้วยรสชาติรสสัมผัสของมัน นะครับ ผมจะเททุกคนดู นะครับ นะครับ นี่ตามนี้เลยครับ บ๊วยของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้แต่งสี นะครับเพราะฉะนั้นน่ะธรรมชาติของบ๊วยเนี่ย มันมีทั้งสีบางรุ่นบางล็อตมาสีก็จะอ่อน บางรุ่นบางล็อตสีก็จะเข้ม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้แต่งสี นะครับ บ๊วยเม็ดประมาณ1เซนนี่คือบ๊วยซากุระเม็ดเล็กเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเซนนิดๆนะครับ ที่ผมชอบบ๊วยตัวนี้มากที่สุดคือเพราะหนึ่ง บ๊วยมันเป็นบ๊วยแห้ง สองด้วยการที่ มันยังคงรสสัมผัสของบ๊วยอยู่ นะครับ เอาเข้าปากเนี่ย พอคุณอมเนี่ยคุณไม่มีรสหรอกครับ เพราะเราไม่ได้เชื่อม เราไม่ได้เติมกรดมะนาวเพื่อให้มันเปรี้ยว ไม่ได้เชื่อมให้มันหวาน ไม่ได้ใส่กรดมะนาวให้มันเปรี้ยวปี๊ดรสออกมาเลยเปล่า มันไม่มีรสครับ พอคุณอมเข้าไปเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือบ๊วยธรรมชาติ แต่ถ้าคุณกัดเมื่อไหร่ นะครับ ผมกัดดู นะครับโทษทีนะครับมันมีเม็ด รสสัมผัสมันก็จะออก เวลาคุณกัดเนี่ยคุณจะได้รสชาติถึงความเป็นบ๊วย รสเปรี้ยว เปรี้ยวแต่นุ่ม นะครับ หวาน เล็กน้อย ออกเค็มนิดๆนะครับรสสัมผัสมันจะ ละมุนมาก นะครับ อันนี้คือบ๊วยซากุระเม็ดเล็กที่ ผมถือว่าเป็นบ๊วยที่ผมชอบมากที่สุด ในบ๊วยที่ผม ขายอยู่20 กว่าตัว ผมว่ารสสัมผัสมันดี นะครับ ได้ถึงความละมุนได้กลิ่น ของบ๊วย นะครับ หอมมาก แล้วก็อร่อย นะครับรสชาติกลมกล่อมมากนะครับนี่คือบ๊วยซากุระ นะครับ ทุกคนลองซื้อหาไปลองทานดูได้นะครับเนี่ยคือบ๊วยซากุระ นะครับ รสมันดีมากรสแบบ คุณกินแล้ว มันจะหยุดไม่อยู่อะครับ นะครับ ผมเนี่ยกินแล้วหยุดไม่อยู่ประจำ นะครับบางทีกิน เป็นขีด ตอนขับรถนี่โอ้โห บางครั้งกินทีหนึ่ง เกือบหมดห่อ นะครับ ต่อไป เป็น อีกตัวหนึ่งครับที่ผมก็ชอบเหมือนกันอันนี้คือมะเขือเชอรี่ มะเขือเชอรี่เนี่ย มันได้ความ หวานอมเปรี้ยว นะครับ ผมจะเทดู นะครับ มะเขือเชอรี่เนี่ย ทำไมของผมเนี่ยมันไม่แดงสดๆเหมือนกับมะเขือเชอรี่ชาวบ้านเขา หนึ่งเราไม่ได้ใส่สีครับ มันเป็นสีธรรมชาติของมัน ที่เวลา drop แล้วเนี่ยจากมะเขือเทศสดๆที่สีแดงสวยๆ สีมันก็จะ drop ลง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่รสสัมผัสมันยังอยู่ กัดเข้าปากคำแรกเนี่ยคุณจะได้รู้สึกเลยว่า มัน หวานหวานละมุน นะครับ อมเปรี้ยว แล้วมันหอมขึ้นมาเลย นะครับ มะเขือเชอรี่เนี่ยมันก็เม็ดใหญ่เม็ดเล็กเข้ากันไป นะครับ มันเหมือนมือคนเราที่มันยังไม่เท่ากัน บ๊วยผลไม้อบแห้งต่างๆเชอรี่มะเขือเชอรี่อะไรต่างๆก็เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะขนาดไซส์สีสันมันก็ไม่เท่ากัน นะครับแล้วเรายิ่งไม่ได้ทำสี มันก็เลยยิ่งไม่แดงเสมอ สวยๆเงาๆนะครับแล้วของเราจะแห้งๆนะครับ จะดูแห้ง นะครับไม่เยิ้ม เพราะเราไม่ได้ราดน้ำเชื่อม ของบางเจ้าเนี่ยเอาไปราดน้ำเชื่อมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเงาสวยและให้มันเต่ง นะครับผลไม้หรือบวยพวกนี้มันจะดูดน้ำ ดูดน้ำเชื่อม พอดูดน้ำเชื่อมขึ้นไปเนี่ยมันจะพองออก พอมันพองออกเนี่ยมันจะเงามันจะสวยเลย นะครับสีสันสวยเลยแล้วก็เต่งลูกมันจะเต่งเต็มเม็ด ดูสวยงามนะครับ มะเขือเทศนี่ก็อร่อย ผมเป็นคนชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้ว สดๆก็กิน แต่พอมะเขือเทศเชอรี่เนี่ยมันได้ความหวานละมุน ได้ความหอม นะครับ อมเปรี้ยวนิดๆนะครับ ทุกคนลองซื้อไปทานดูครับจะรู้ว่า สินค้าเฮยหลงของเราเนี่ยเราคัดคุณภาพจริงๆนะครับ เนี่ยครับ พอกินแล้วก็หยุดไม่อยู่เหมือนกัน <laughs> ผมพูดตรงๆ นะครับเวลากินบ๊วยกินผลไม้อบแห้งเนี่ย มันหยุดไม่อยู่ นะครับ ถ้า ลูกค้า ผู้ซื้อสนใจนะครับหาซื้อได้ที่ shopee หรือ lazada นะครับแบรนด์สินค้าเฮยหลงเรายังเพิ่ม สินค้าขึ้นไปอีก นะครับไม่ใช่เพียงแต่ที่เห็น10กว่าตัวที่อยู่ใน shopee และ lazada นะครับเรายังมีการเพิ่มลายสินค้าขึ้นไป ในพวกธัญพืชต่างๆนะครับถั่วต่างๆนะครับผลไม้ไทยเอ่ยอบแห้งเอ่ยอะไรต่างๆอีกมากมาย ขอบคุณนะครับ